ชายิ้มรับเปลี่ยนจมูกใหม่ที่เกาหลีแล้วปังขึ้น พร้อมเผยเหตุผลที่ต้องรีบแก้จมูกใหม่ ยอมรับเชื่อทำแล้วช่วยเสริมดวง พร้อมบอกหากใครต้องการนำภาพไปเป็นต้นแบบก็ไม่ติด ล่าสุดนางเอกสาวสวยณิชาเล่าว่า เรื่องจมูกทำตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ ไปทำที่เกาหลี รอมานานมากเลยกว่าคนจะถามเรื่องนี้ ส่วนเสริมดวงไหมเชื่อก็ได้ แต่ที่ต้องทำเพราะว่าของเดิมมันค่อนข้างจะอันตรายแล้ว หมอก็เลยบอกว่าต้องรีบแก้จริงๆ ไม่อยากทำเพราะชอบอันเดิม แต่หมอบอกว่าเปลี่ยนให้มันปลอดภัยขึ้นเถอะ เพราะของเดิมมันเป็นซิลิโคนล้วน เขาเลยบอกว่าให้ใช้กระดูกอ่อนตัวเองดีกว่า ตอนแรกกลัวมันเปลี่ยนเยอะเลยไม่อยากทำ ก็ผลัดคุณหมอมาเรื่อยๆ จนพอไปตรวจดูอีกรอบ เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะต้องทำแล้ว ก็เลยโอเคทำก็ได้ ส่วนการเลือกทรงจมูก สิ่งที่บอกคุณหมอไปคือทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนเดิมที่สุด แต่ให้มันปลอดภัยขึ้น หมอก็เลยบอกว่าถ้ามันจะปลอดภัยขึ้นอาจจะไม่เหมือนเดิมเป๊ะ อาจไม่คมได้เท่าเดิม หนูก็โอเค แต่ให้เหมือนเดิมที่สุดแล้วกัน และก็พอออกมาก็โอเค ซึ่งเรื่องนี้พี่โตโน่โอเคอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้ามันปลอดภัยกว่า ก็ทำเถอะ ของการทำงานนั้นทำแล้วปังขึ้นไหมหลังจากทำมา เจ้าตัวก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่งานที่เคยทำมาหรืออะไรที่กำลังเข้ามา ก็เป็นสิ่งที่เราสนุกที่ได้ทำ ก็ enjoy ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าอะไรดีๆ จะเข้ามาก็พร้อมรับอยู่แล้ว ตอนนี้ทำมาน่าจะประมาณ 5 เดือนมั้ง ซึ่งจากที่เขาบอกว่าประมาณ 6 เดือนจะเข้าที่ ตอนนี้ก็ไม่อยากทำอะไรแล้วค่ะ ไม่ใช่ไม่ชอบศัลยกรรมนะ แต่ไม่ชอบเวลาต้องดมยาสลบ ก็เลยคิดว่าไม่ทำถ้าไม่จำเป็น ท้ายสุดแล้วนางเอกสาวสวยณิชาบอกว่า ถ้าคนจะเอาภาพเราไปเป็นต้นแบบ ก็ไม่ติดเลยค่ะจริงๆ ถ้าใครถามก็จะบอกว่าทำเพราะสมัยนี้ มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วสำหรับร่างกายเรา เราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดและปลอดภัยด้วย ก็ไม่ได้ปิดก็ลุ้นอยู่ทุกครั้งเวลาเจอสื่อว่าจะถามหรือยัง แต่เห็นอยู่ค่ะว่าคนทักเยอะ ขอบคุณทุกคนที่เกรงใจยังไม่อยากถาม รอให้มันเข้าที่ค่อยถามก็ดีเหมือนกัน เรียกว่าตอบชัดเจนค่ะ ไปทำจมูกมาจริงๆที่เกาหลี นางเอกสาวสวยณิชาณัฏฐณิชา พร้อมกับรับงานจุกๆกันเลยทีเดียวล่ะค่ะคนนี้